กรอบกรุบๆดีพี่น้อง อืม อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผม อิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ได้นี่มานะพี่น้อง ได้สามสิบกีบครับสามสิบกีบผ้าขี้ริ้ว หรือว่าสไบนางครับเอิ้นหลายชื่อแฮง แต่อันนี้แบบฟอกขาวเลยครับพี่น้องแต่ต้มมาล่ะ เอามาตำพี่น้องตำเผ็ดๆเลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนับบักพริกใส่เม็ดนะใส่หน่วยมันนี่ล่ะ สี่สิบห้าเม็ดครับสี่สิบห้า สี่สิบหกเม็ดนับใส่เลยครับ ตำแบบเผ็ดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเทเมืองตำแล้วล่ะพี่น้องนี่ครับ นี่ ของนี่ครับบ่ตำมันเผ็ดมันสิบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ผมก็เลยจัดแบบเผ็ดๆเลย ได้มาโลนึงพี่น้อง นี่โอ้ยพูดจานเลย โลนึงครับจัดมาแบบ เอาเต็มขาผมกินน้ำลายเลยหิวแล้วพี่น้อง แต่ก่อนอื่นนะพี่น้องเนาะขออนุญาตนะครับแกะข้าวกัน สไบนางหรือสามสิบกีบหรือผ้าขี้ริ้วมันสิได้แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตนะครับอันพี่น้องเขามาแล้วนะครับก็คือเก่าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ อิแอบแซบนะครับบ่ว่าจะเป็นแฟนเพจของ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะ อิแอบแซบครับก็ชื่อเดียวกันนะฮะก็กดติดตามให้นะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับ อื้อหือ หวานแท้ๆ ทำแบบเผ็ดๆเลยพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวาน ได้มาแบบนี่พี่น้องเมืองเดี๋ยวให้ให้พี่น้องเมืองนะครับ นี่พี่น้อง มาลุยเลยเนาะ ขึ้นน้ำลายรัดเลย <laughs> อืม กรอบๆเลย มะระขี้นกมะเขือ ก็ไหลพักมากหลายอยู่ ส่วนน้ำพี่น้องเมือง อือหือ เผ็ดอยู่พี่น้อง อืม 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 อันนี้ตำปลาร้าพี่น้อง ตำแบบส้มตำนี่แหละ แต่ผมใส่นี่นะพี่น้อง ใส่ น้ำกระเทียมดอง มันจะออกหวานๆหน่อย อืม นัวแห้ง อืม ขอขั้นนี้จ้ะ อือหือ ได้สามสี่รสชาตินะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานเอาเข้มนิดๆ ทำให้มะเขือเทศ อือหือ เนี่ย สี่สิบห้าสี่สิบหกหน่วย แนวหลังซ้ำให้มึงสินับให้มึงพี่น้อง อือหือ มะละหน่วยหน่อยพอดี พอดีคำ อือหือ กรอบกรุบๆดีพี่น้อง อืม อือหือ มะละกับเข้ากัน มะเขือนี่ครับ เข้า มะละเพิ่มความขม ซอยมาตอนละคำพอดีพี่น้อง อืม ว่าสิยำอย่างบ่เข้าเครื่องนะตำเอาดีกว่าพี่น้องตำนี่เข้าเครื่อง บ่มีข้าว อันนี้ผมต้มน้ำมันเดือดกันครับ ควายอันนี้ลง บ่ข้าวเลย แล้วแต่สิข้าวเดียวล่ะพี่น้อง <laughs> อืม อืม ใส่บักนาวพี่น้อง เผ็ดอยู่ แต่เผ็ดแบบนี้ผมชอบ สี่สิบห้าสี่สิบห้าสี่สิบหกหน่วย เดี๋ยวเที่ยวหลัง จะตำอีกเดี๋ยวจะนับหน่วยพี่น้องมึง หาสิบหน่วยเนาะพี่น้องนะหาสิบเม็ดเนาะ <coughs> นี่พี่น้อง มึงสบายนาง สามสิบกีบผ้าขี้ริ้วนี่แหละ ครึมๆคือฝนสิตก บรรยากาศก็อยู่ในบ้านของเก่าพี่น้องช่วงนี้ออกไปไสบ่ได้ อันนี้เสร็จแล้วก็สิไปเคลียร์ภารกิจต่อ น้องพี่น้องอือ กรุบกรุบดีครับกรุบกรุบกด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  อืม เกือบปะ กินกับบักเขือปลาแซ่บ ข้าวหา <laughs> เมื่อไรพี่น้อง แซ่บของแซ่บ กรอบกรุบๆนะครับ กินกับบักเขือเปราะนี่ก็แซ่บ ทำมื้อนี้นะครับพี่น้อง แซ่บของแท้ครับเผ็ดนิดนึง ใส่บักพริกนับโอ้เดี๋ยวเจียวหลังพี่น้องเดี๋ยวสินับไม่ได้มึง กะ ตำสไบนางนะครับผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบที่เขาเอิ่นกันนะฮะเอิ่นหลายซื้อนะครับมื้อนี้แซ่บของแท้ครับพี่น้อง กะ ฝากพี่น้องนะครับที่เขามารับเมืองมารับชมนะ <laughs> มาเมืองนะครับพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพจ Facebook กะอิแอบแซบครับ YouTube กะอิแอบแซบเหมือนกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มื้อนี้แซ่บของแท้ครับพี่น้องคลิปนี้ก็แค่นี้นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ